พี่โตครับผมได้ยินเอ่อคำว่าพรหมลูกฟักเนี่ยครับมานานแล้วครับพี่โตอยากให้พี่โตอธิบายตามทัศนะของพี่โตให้ฟังครับพี่โตว่าเหมือนมีลักษณะที่คล้ายใกล้ถึงนิพพานนะครับแต่ไม่ใช่ครับพี่โตเป็นอย่างไรครับพี่โต
ครับผมในกรณีนี้ครับ คนหลงคิดว่านิพพานเยอะนะครับ ผมจะพูดคร่าวๆนะครับ ถ้าพูดละเอียดมันจะยาวมากนะครับ พรหมลูกฟักไม่ใช่นิพพานนะครับ มันดับแค่จิตกับเจตสิก แต่ไม่ใช่ดับทิ้งเลย
ครับ
แต่มันกดไว้อยู่
ครับ
ค่อนข้างละเอียด มันเอารูปมาก่อน มันมีรูปขันธ์ อืม ของพรหมชั้นเนี้ยครับ กุศลที่เราสร้างครับ มันได้จากการแบบเจริญแบบฌานสี่
ครับ
แล้วเข้าสู่ปัจจุบันฌานเนี่ย ปรารถนาที่จะไม่อยากไม่อยากมีจิตแล้วอ่ะ
ครับ
ไม่อยากมีความรู้สึกอะไรนึกคิดอ่ะ อืม มันเลยเข้าไปสู่อสัญญีพรหมเนี่ยครับ พรหมชั้นสิบเอ็ด
ครับ
ตายท่าไหนก็อยู่ท่านั้นแหละ
อืมเหมือนผลึกหินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
อยู่แบบนั้นนะครับ ยาวนานมาก สำหรับพุทธภูมิอะครับ จะไม่ค่อยไป ผมชั้นนี้เลย
เพราะเสียเวลามากใช่ไหมครับพี่
เสียมาก
เสียมาก
ไม่มีจิตได้สร้างกุศล ไม่มีจิตได้สร้างบารมี เพราะด้วยอำนาจรูปขันธ์ไง มันให้เห็นผลทางกุศลก่อนไง
ครับ ครับ
มันเลยไม่ให้จิตเจตสิกมีอำนาจไง
ครับ
เออ มันไม่ใช่ไม่มีนะ มันมีอยู่
ครับ
แต่เราเสวยบุญตรงนั้นอยู่ไง เออ มันยัง มันยังไม่เห็นผล แต่ถ้าเราเริ่มหมดบุญเนี่ย มันจะหลุดออกทันทีเลย
ครับ
เออ จะมีจิตเจตสิกขึ้น แล้วก็อาจจะตกนรกหรือไปเกิดอะไรสารพัดได้หมด
ครับ
อืม ดิ่งเลย
แล้วคนที่ไปถึงพรหมลูกฟักเนี่ยครับพอพอหมดบุญตรงนั้นเนี่ยครับพี่โตจะรู้ไหมครับว่าตัวเองเป็นพรหมลูกฟักมานานแค่ไหนหรือไม่รู้หรือว่าก็ไปเกิดตามภพภูมิต่อเลยอย่างเช่นถ้าพุทธภูมิไปไปเป็นพรหมลูกฟักพอหมดบุญแล้วผมเหมือนรู้ตัวแล้วมีเจตสิกมาแล้วมีจิตมาแล้วเนี่ยครับหลังจากที่ถูกกดมานานพอรู้แล้วแบบก็จะนึกเสียดายใช่ไหมครับพี่โต
อืม
มีอารมณ์นี้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
แต่มันก็เป็นการปฏิสนธิจิตนะ ต่อภพชาติ
ครับ
บางท่านก็จะไม่รู้เลย
ครับ อ๋อบางท่านไม่รู้ครับ
เออแต่ถ้าพอระลึกชาติได้ หรือมีความรู้สึกนึกคิดที่ตกหล่นตรงนั้นนะ
ครับ
พอจำได้จะรู้
ครับ
แต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยรู้อ่ะ ลืมสัญญาตรงนี้หมดนะเออ
ครับ
แต่ตอนที่กำลังจะหมดบุญนะ มันจะมีสภาวะ ตืดๆ เหมือนสัญญาณเตือนอ่ะ
ครับ
ว่าจะคลายจิตเจตสิกขึ้นมา
ครับ
อ่า ยกตัวอย่างเคยได้ยินไหม เทวดาหมดบุญ
ครับ
มีเหงื่อออก
อ๋อครับครับ
เออ หรือแบบมีออร่าที่มันวูบลงเนี้ย มันมีสัญลักษณ์เตือนก่อนใช่ไหม
ครับ
อ่า มีปฏิกิริยาบอกก่อนใช่ไหม
ครับ
อสัญญีพรหมหรือพรหมลูกฟักนี้ก็มีบอกเช่นกัน
ครับ
อืม แต่สภาวะมันรวดเร็วมากนะ
อืม
อืม ลองคิดดูนะ อยู่แบบอารมณ์ดิ่งนิ่งแบบลึก ในสมาธิแบบนั้นน่ะ ยาวนานมากอะ
ครับ
เสียเวลาเสียโอกาสสร้างบุญบารมีไหม
เสีย เสียดายมากครับพี่โต
ที่สำคัญไม่มีจิตด้วย
ครับ
ไม่ได้ไปร่วมอนุโมทนาหรือทำอะไรด้วย
เหมือนเว้นว่างไปเปล่าๆเลยใช่ไหม
ใช่ อืม
แต่มันก็ถือว่าเป็นสุคติอยู่ใช่ไหมครับก็เป็นสุคติภูมิอยู่
ถูกต้อง อืม แต่มันก็เข้าข่ายมิจฉาได้นะ
แต่มัน อ๋อ ครับ
เออเป็นสมาธิมิจฉาไง
ครับ
ที่ไปตรงนั้นน่ะเออ
ครับ
แต่มันจะเป็นมิจฉาในเชิงกุศลหนุนนำก่อน
ครับ อืม
เออ
กรณีนี้มันมีความเสี่ยงในการวนลูปที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมครับ
หมายถึงว่า
ถ้าแบบว่าพอหลุดออกจากตรงนั้นแล้วเนี่ยครับ มา มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยครับ แล้วก็บำเพ็ญบารมีใหม่ สร้างบารมี แล้วก็ ทำฝึกสติ มันมีโอกาสที่จะกลับไปเป็นพรหมลูกฟักอีกไหมครับ
มี ถ้าลึกได้สัญญาเก่ามันจะเวียนมาอีก
เวียนมาอีก
อืมใช่มีโอกาส
มันเหมือนเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเงี้ยครับ ให้เราแก้ไขหรือว่าจะไปที่เดิมแล้วเงี้ยใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องเออเนี่ยมันต้องข้ามไปได้พิจารณา
โอ้
เดินปัญญา บางคนที่ไปพรหมลูกฟักส่วนมากก็จะอธิษฐานไม่อยากแบบมีจิตไม่อยากมีความรู้สึกอะไร
อ๋อ ครับ
ต่างๆเออ แล้วมันสุดท้ายมันเหลือแต่รูปไง
ครับ
เออเราก็อยู่ในรูป สมมุติเราเห็นต้นไม้อะมันเป็นรูปใช่ไหม
ครับ
เออ ก็อยู่อย่างนั้นอ่ะไปถึงห้าร้อยกลับอ่ะ
ครับ
อืม
อันนี้ต้องอาศัยอธิษฐานขอให้เจอครูบาอาจารย์มาช่วย ช่วยแก้ให้ด้วยใช่ไหมครับ
อืมบางที
เพราะว่าถ้าบางที ในพอทำสมาธิทำฝึกจิตไปถึงระดับที่ใกล้เคียงเดิมแล้วเนี่ยครับ
อืม
มัน มันจะเกิดสภาวะที่คุ้นเคยใช่ไหมครับ ที่จะไปสู่จุดนั้นได้
ใช่
อันนี้มันเป็น
ใช่
มันเหมือนมีสัญญาเก่าด้วยใช่ไหมครับ ว่าเราเคยไปอยู่ตรงนั้นมาแล้ว
ต้อง อืม
แล้วมันจะรู้ได้อัตโนมัติใช่ไหมครับว่าจะไม่ไปเหมือนเดิมเนี่ยครับตัว
บางคนรู้ชัดเพราะมีญาณแก่กล้า
ครับ
มีญาณทัศนะที่ชัดเจนแต่บางคนน่ะที่กล้าพูดเลยไม่ได้รู้ชัดหรอก
ครับ
มันแค่มีความรู้สึกได้ จางๆสิ่งพวกนี้มันแก้ไม่ยากครับ
อืม ครับ อืม
เราต้องเดินปัญญานะครับ
ครับ
อืม อย่าไปจมปักในฌานให้เราถอยมาเดิน สติปัญญาในความเป็นจริง อืมแล้วคนแบบนี้เขาแบบ มันมีแบบ การอธิษฐานด้วย ไม่อยากทุกข์ ไม่อยากมีจิตรับรู้อะไรเงี้ย
ครับ
มันอาจจะไม่อธิษฐานนะ เออแต่มันมีความรู้สึกสะสมเรื่อยๆไง
อืม ครับ
มันเลยเป็นสุดท้ายมันเลยจิตสุดท้ายมันเลยปุ๊บไปปฏิสนธิจิตในพรหมลูกฟักเลย
ครับ
เนี่ย
อืม
แต่บางคนก็อธิษฐานนะบอกว่า ไม่ขอมีจิตได้ไหมเออ แต่หารู้ว่ายังมีรูป
ครับ
มันก็จะไป ทรงในแบบรูป
อ๋อ ครับ
อืม สำหรับพระโพธิสัตว์ไม่อยากไปนะ
ครับ
แบบนี้อธิษฐานได้ครับไม่ขอไปนะจุดนี้อันนี้จริงไม่ต้องเจอครูบาอาจารย์ก็ได้แต่ถ้าเรารู้ด้วยสติที่มันปัจจุบัน
ครับ
ไม่หลงไม่หลงสติจริงๆไม่หลงสภาวะเราอธิษฐานแก้ได้นะด้วยตัวเอง
อ๋อ ครับ
ดวงจิตที่เวียนว่ายตายเกิดโอ้เคยไปหมดนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วเมื่อพรหมลูกฟักมันหมดกำลังบุญเมื่อไหร่มันก็จะตกเลยอืมเพราะไม่มีจิตสร้างกุศลเนาะ
ครับ
มันจะตกไปไหนก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
ไปนรกหรือไปโลกมนุษย์หรือเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ย
ครับ
อืมตรงนี้ก็ไม่แน่นอนนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับหวังว่าจะพอมีประโยชน์ต่อส่วนรวมไม่มากก็น้อยครับขอบคุณมากครับที่รับชม
ขอบคุณครับ